ทีนี้ เรามาดูเส้นทางที่จะ คนที่จะออกจากมหาชัยควรจะไปอย่างไรบ้างนะครับออกจากเมืองจะเข้ากระทุ่มแบน
จากเมือง ครับผม ครับ ผมขออนุญาตมาตรงกลางก่อนนะครับ
นะฮะ ครับ
ที่เราดูฝั่งข้างล่างเนี่ยนะครับคือฝั่ง ข้างล่างนี่คือฝั่งเมืองมหาชัย
ตัวนี้เมืองมหาชัยครับ
นะครับผมฝั่งข้างบนคือกระทุ่มแบนนะครับ
กระทุ่มแบน
ขอโทษครับเส้นสีเหลืองๆตรงนี้นะครับผมก็คือถนนพระราม2นะครับผม
ตัวนี้ก่อน ครับ
ตัวที่กากบาทอยู่ตัวนี้คือตัวแรม F นะครับ
ครับ
เป็นตัวสะพานที่เราใช้กลับข้ามไปกระทุ่มแบนอยู่ปัจจุบัน
ครับที่เรากำลังจะปิดตอนนี้ครับ
นะครับ ที่กำลังจะปิดนะครับ ฝั่งตรงนี้นี่คือตัวแรม B ที่กำลังจะเปิด
ที่กำลังจะเปิด
นะครับผม ขออนุญาตมาที่
ทีนี้มาภาพกว้างครับภาพที่มุมกว้าง
ภาพกว้างนะครับผม คือลักษณะของ การเดินทางกลับบ้านอย่างที่ทางคุณจงพลบอกนะครับผม
ครับ
เส้นนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ของ ผู้ใช้ทางเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน3เป้าหมาย
ครับ
นะครับเป้าหมายแรกเนี่ยก็คือการเดินทางไป จังหวัดสมุทรสงคราม
ครับ
นะครับผม ถ้าการเดินทางไปจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยก็สามารถวิ่งออกพระราม2 เลี้ยวซ้ายแล้วก็วิ่งต่อได้
ครับ ครับ
กลุ่มที่จะวิกฤตหนักๆก็คือกลุ่มที่ต้องกลับไปกรุงเทพนะครับกลับไปยังอำเภอกระทุ่มแบนนะครับผมสองกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างวิกฤตนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ในเส้นทางลัดของเราเส้นทางเลี่ยงขออนุญาตเรียกเส้นทางเลี่ยงดีกว่านะครับสะพานที่ปิดก็คือบริเวณขออนุญาตนะครับทางนี้นะครับตรงนี้คือตัวสะพานที่ปิด
ครับ ครับ
บริเวณนี้นี่คือตัวศาลากลางจังหวัด
ครับ
นะครับผมอยู่บริเวณนี้ จากหน้าศาลากลางมาเนี่ยเราจะเจอไฟแดงนะครับ
ครับ
ถนนที่ตัดข้างหน้าท่านเนี่ยคือถนนเอกชัย
ครับ
นะครับผม วิธีการแบ่งรถเนี่ยก็คืออยากจะแนะนำทางผู้ใช้ทางนะครับว่า ถ้าท่านต้องการไปสมุทรสาครขอโทษครับไปสมุทรสงครามเนี่ยท่านก็
สมุทรสงคราม
สามารถออกทางนี้ได้ออกเอกชัยเลี้ยวซ้ายตรงแยกไฟแดงนะครับ
ครับ
วิ่งมาเรื่อยๆนะครับก็จะมาชนกับพระราม
ครับ
2นะครับท่านก็ขึ้นสะพานต่อไปได้เลย
ครับ
นะครับหรือว่าท่านจะวิ่งตรงผ่านแยกก็ได้ไปบริเวณใกล้ๆพื้นที่ก่อสร้าง
ครับ
นะครับผมแล้วท่านก็เลี้ยวซ้ายตามเดิม
ครับ
ออกเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับนี่คือสมุทรสงครามนะครับ แต่ส่วนที่จะต้องกลับไปอำเภอกระทุ่มแบนเนี่ยนะครับผม
ครับ
เรามีทางเลือกให้อยู่ หลักๆนะครับเส้นทางแรกก็คือวิ่งออกเส้นเอกชัยนะครับตรงเลี้ยวซ้ายเนี่ย
ครับ
นะครับ วิ่งมาเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะมาวิ่งตรงทางขนาน
ครับ
มาใช้จุดกลับรถใต้สะพาน ข้ามแม่น้ำท่าจีน นะครับผม
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่า เนื่องจากบริเวณจุดกลับรถใต้สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนเนี่ยวิ่งได้1ช่องทาง นะครับผม
อยู่ในช่องทางเดียว
วิ่งได้ช่องทางเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมีรถอีกส่วนหนึ่งนะครับวิ่งเส้นทางเอกชัยเนี่ยนะครับออกมาแล้วข้ามสะพานไป
ครับ ครับ
นะครับเราจะมีบริเวณข้ามสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนตรงนี้เนี่ยอยู่ที่กิโลเมตรที่ประมาณ 29-30 นะครับวิ่งเลยไปสักประมาณ3กิโลกว่าๆนะครับเราจะมีสะพานกลับรถเกือกม้าอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเป็นไปได้ผมอยากแนะนำให้รถบรรทุกนะครับ
ครับ ครับ
รถใหญ่วิ่งไปใช้สะพานกลับรถเกือกม้าตัวนั้น
ครับ
เพื่อท่านผู้ใช้ทางที่ใช้รถเล็กเนี่ยจะได้สามารถใช้ จุดกลับรถใต้สะพานได้อย่างสะดวก
ครับ
นะครับการกลับรถใต้สะพานตรงนี้นะครับจะทำให้ท่านสามารถวิ่งกลับเข้ามาใช้กลับเข้ากระทุ่มแบนได้
ครับ
นะครับเป็นหลักหรือท่านจะวิ่งออกพระราม2เข้ากรุงเทพก็ได้
ครับ
นะครับนี่คือทางเลือกแรก อีกทางเลือกหนึ่งนะครับถ้าท่านมองเห็นว่ารถทางนี้น่าจะติดนะครับมากลับรถใต้สะพาน
ครับ
แต่ท่านอยากกลับไปกระทุ่มแบนนะครับผม
ครับ
ถึงแยกไฟแดงตรงหน้าศาลากลางนะครับ
ครับ
ท่านก็เลี้ยวขวาไปทางถนนเอกชัยเหมือนจะไปกรุงเทพ
ครับ
นะครับ วิ่งผ่านไปสักพักผ่านหน้าโรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับผมผ่านไฟแดงนั้นผ่านไปสักพักเนี่ยท่านจะมาเจอซอยที่เรียกว่าอู่ปรีชา
ผ่านหน้าโรงพยาบาล ครับ อุปชา
นะครับผมพื้นที่น่าจะทราบกัน
อ๋อครับ ครับ
เราวิ่งเข้าซอยไปได้นะครับวิ่งเข้ามามันก็จะออกอยู่บริเวณ ข้างหน้าเกือกม้าอีกตัวหนึ่ง
ครับ
บริเวณกิโลเมตรที่23 ท่านสามารถใช้เกือกม้าตัวนี้
ครับ
กลับไม่ว่าจะกลับเข้ากรุงเทพก็ได้
ครับ
นะครับหรือว่าท่านจะกลับมาแล้วก็เข้าซอยโนอา
อ๋อมีซอยครับ
นะครับก็จะเป็นสามารถทะลุกลับเข้ามากระทุ่มแบนได้
ครับ
นะครับท่านก็จะเห็นว่า ตอนนี้เนี่ยผู้ที่จะกลับเข้ากระทุ่มแบนเนี่ยก็มีทางเลือกแล้วนะครับผม
มีสองทาง
มี2ทางเลือก
ครับ
หรือถ้าจะเพิ่มทางเลือกโดยการไปกลับรถไกลหน่อย ที่เกือกม้ากม34ก็ได้
ครับ
นะครับผม แต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าความสะดวกมันคงไม่เหมือนสะพานนะครับแต่ก็ทางเราพยายามสำคัญก็คือป้ายแนะนำเราจะติดตลอดทาง
ครับ
นะครับผมโดยผมยังขาดเส้นทางเลี่ยงอีกทางนึง
ครับ
นะครับผม กรณีถ้าคนต้องการกลับกรุงเทพเลยเนี่ยนะครับผม
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ผมอยากแนะนำให้วิ่ง เลี้ยวขวาแล้ววิ่งเอกชัย นะครับท่านจะเลือกมาใช้ซอยอู่ปรีชาก็ได้
ครับ
แต่ถ้าอู่ปรีชาติดเนี่ยท่านวิ่งสุดเอกชัยไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราเพิ่งขยายถนนเสร็จเป็น6 เลน
ครับ ครับ
นะครับวิ่งจนไปชนพระราม2นะครับท่านไม่ต้องขึ้นสะพานข้ามไปฝั่งนู้น
ฮะ
นะครับท่านเลี้ยวซ้ายตรงบริเวณจุดตัดพระราม2นะครับ
ครับ
เลี้ยวมาปุ๊บท่านก็จะมีเกือกม้าอีกตัวอยู่ใกล้กรุงเทพบริเวณกิโลเมตรที่23 นะครับก็จะทำให้ผู้ที่ขับเข้ากรุงเทพเนี่ยมีทางเลือกได้มากขึ้น
อ๋อ ครับ
นะครับ ก็เป็น เส้นทางเลี่ยง หลักๆที่เราพยายามจะใช้กันอยู่ตอนนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ช่วยมาจัดการจราจรแล้วก็ต้องฝากทางผู้ใช้ทางช่วยกัน แบ่ง
เพราะตอนนี้นะครับ
เส้นทางเลี่ยงด้วย